มีนี่ครับหน้ามีอะไรหรือเปล่า
มา กินข้าวไปนั่งคุยกันไปนั่งพี่น้อง ข้าวไปนั่งคุยกันไปนั่ง
หน้ามีอะไรนะ
เรื่องทรงคือ
มีแล้วเขาว่ามูอีกมาเมียเนี่ย
เรื่องทรงเรื่องทรงคือคนที่ออกใช่พี่น้อง
บ่แห้งๆโลดเพราะว่า
มาแล้ว
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ อยู่กับช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับผมมื้อนี้
ครับผม มากินข้าวกับพี่นิ้งพาพี่นิ้งขึ้นมีบ้านวันนี้
ครับแม่น
ไปกับข้าวมาสู่พี่นิ้งกินครับผม
มันก็มีแค่ไลฟ์สดทุกแค่วันเสาร์พี่น้องนะครับ
สร้างหน่อยมาผีวะจังจังเป็นไง
เห็นแล้ว
อืมแล้วไม่ต่อยไปฝุ่น
ถ้า ถ้า เอฟ ซี เห็นหนา
ไม่ต่อยมาผี
เรื่องลงนะครับ
เดี๋ยวส่งพี่นิ้งที่ก่อน
เรื่องลงมีนี่ครับหน้ามีอะไรหรือเปล่า
มา กินข้าวไปนั่งคุยกันไปนั่งพี่น้อง ข้าวไปนั่งคุยกันไปนั่ง
หน้ามีอะไรนะ
เรื่องทรงคือ
มีแล้วเขาว่ามูอีกมาเมียเนี่ย
เรื่องทรงเรื่องทรงคือคนที่ออกใช่พี่น้อง
บ่แห้งๆโลดเพราะว่าโทรศัพท์ทำหน่อยเบา เอฟ ซี ว่าโทรศัพท์ทำหน่อยหากันแล้วพี่น้องเด้อเก็บเหรียญนะครับผม
มัน
หากันนะครับผม
แต่เพิ่นมีรายได้ในจุดนี้ก็พี่น้องเดี๋ยวค่อยจะปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ครับ ครับผม
อืม
ขอโทษหลายๆที่เสียงเบานะครับเนาะ เก็บเหรียญไปเรื่อยๆพี่น้อง
ปรับปรุงไปเรื่อย
ครับ กินข้าวกับพี่นิ้งทินกรครับผม
เนี่ยเดี๋ยวใกล้เบิดแล้วล่ะ เราเฮ็ดเองพี่น้อง
ครับมามาให้เพิ่นชิมเบิ่งว่าสิผ่านบ่นะครับผม
ชาติไก่
ครับผม
อันนี้แกงหน่อไม้พี่น้อง
เอาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกัน
จ้ะ
แกงหน่อไม้
เห็นบ่ อืม
มาแล้วพี่น้อง
กินข้าวไปนั่งคุยกันไม่นั่งพี่น้อง
พี่น้อง
ก็ขอบ้านๆครับพี่น้อง
ครับผม
ก็มันมี
เพิ่นสิกลับบ้านว่า
แม่น
สิกลับสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงกว่าเหรอ
ผมจะ
ข้าจะกินเขาไปน้ำคุยกันไปน้ำเนาะพี่น้อง
ครับ
สิมาไหมวันศุกร์พี่น้อง
ไปไปแล้วจำเลยเหรอ
วันไม่ไรวันเสาร์นะ
ไล่ทุกวันเสาร์เป็นผิดเนาะ
นะ
อืม
เป็นกลุ่มเปิดไม่ต้องเสียเงินพี่น้อง กดติดตาม อ่าบ้านบอลำชาวพาไว้เลยชาวพาแสงทองกดติดตามบอลไปเลยครับ พี่น้องเห็นเบื้องไรสด
ขึ้นมันมันขึ้น ครับคือล่ำมันมันขึ้นขึ้น นั่งมองอยู่ขึ้นไปต่อย
ใส่ชุดธรรมดาไปแล้วบอสว่าใส่ชุดเพชรมาสั่นโอ้ยแต่งรูลารูลาเขาเดี๋ยว
ครับ โอ้ เกินขึ้นในพี่น้องสุดยอดครับผมล่ำมวนครับยิงขึ้นจังก่อน ไอ้ใต้ห้อง เอาดูพี่น้องเด้อเห็นหอมกันครับผม
อาทิตย์หน้าพี่น้องเราติดตามว่าทีมงานของเราจะโชว์อย่างครับ
มีโชว์
ไม่โชว์ครับ
มีโชว์
ให้โชว์
ทุกอาทิตย์นะครับเนาะเซอร์ไพรส์ทุกอาทิตย์นะพี่น้อง
ตอนนี้คุยกับบอสเมื่อคืนว่าเราว่า อยากเฮ็ดแบบเก่าอยู่แบบกุ้มปิดแบบเก่าไหม
อืม
อ่าสองวันหนึ่งร้อยบาทจ้ะแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเฮาก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละโควิด
เนี่ย
เพิ่นรอว่าเดือนหน้าถ้าสถานการณ์ดีขึ้น ดีได้ต้นมงนี้
ของเขาเล่นปะ
แมนเพราะว่าให้อาจารย์นักดนตรีได้เงินใส่น้ำ
เนี่ยเนาะ ครับ
แม่น
อันนี้คือเพิ่นเว้าได้พี่น้องเพิ่นเว้าแต่ว่า
ภาวนาภาวนามันดีขึ้น
รออย่างเดียวคือ สถานการณ์อย่างเดียว
ครับ
อ่า ลดอ่าโควิดลดลงแล้วก็คนเดินทางได้ไปมาได้จังซี่
อืม
เขาก็เฮ็ดกลุ่มปิดอยู่บ้านคือเก่าเห็นเพิ่นเว้าเด้พี่น้องเพราะว่า รายได้รายได้นักดนตรีก็บ่มีเนาะแม่นบ่ล่ะ
เนี่ย
แม่น
รายจังซี่ก็คือเปิดคอมบางทีมันก็ร้องเอาสบายๆพี่น้อง
มันมีเลย
ก็ลิตนลิตนกันเนาะลิ
อืม ได้โจทย์กันเบิดทุกคนนะ
เนี่ยทีม
ตนทีมงานเนาะ
ครับพี่น้อง
งานมันก็หลายคนเนาะ
อืม
ลิตน
บัดนี้เขาภาวนาอย่างเดียวล่ะพี่น้องคือว่า โควิดอย่างเดียวเลยพี่น้องเฮ็ดหยังก็บ่ได้ไปไสมาไสบ่ได้
ยากไปไปได้
คันออกมาเฮ็ดนี่ถามว่าเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้แต่ถูกตำรวจจับ เพราะว่าตอนนี้เขางดการรื่นเริงทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่น ครับ
ผู้ใดขนาดที่ตั้งกองบุญไปแล้วแจกซองแล้วเพิ่นยังเฮ็ดเอาเนาะเอาเนาะ
โอ
หม้อลำนี่ยกเลิกเบิด
ครับ
จังซี่นะ ก็คือ โควิดเนี่ยเฮ็ดให้ผลกระทบทุกหน่วยงานเลยพี่น้อง
ทุกทุกคนคือสร้างหน่อยงานก็ลดลงหมดนี่รถทั่วร์บ่แล่นพี่น้องงานก็ส่งบ่ได้ของผมบ่ได้
แม่น หนักที่สุดคือหมอลำ
ครับ
อีหลีผมกล้าบอกเลยสามสามเทื่อซ้อนมานี่หมอลำรถแห่
อืมแม่นแม่นแม่น
รถแห่ที่เกิดขึ้นใหม่ตายเบิดเลยพี่น้องบ้านผมเนี่ย
กระทบไปเลยเนาะ
แม่น หนึ่งเขาก็ลงทุนแม่นบ่ล่ะกู้เงินมาลงทุนซื้อนู่นนี่นั่น
แม่น
รถแห่เขาจะเป็นคันได้ในสามล้านพุ่นเด้พี่น้อง
โอเคให้ดีครับผม
แพงครับ
แพงแพงแพง
แล้วก็ ส่วนสิมา เฮ็ดจั่งซี้แล้วมาเจอโควิดบัดนี้ออกงานบ่ได้งวดก็ยี่ดากเงินที่กู้มาเขาก็จี้
ดอกเบี้ยบัดนี้ติ
แม่น ผูกคอตายเสียซะ
แม่นหลายคนเลยพี่น้องโอ้สู้ไปนำกันพี่น้องสู้ไปนำกัน
นี่ ลำบากอะ
อดทนไปนำกันเดี๋ยวก็ผ่านไปได้
ถ้าโควิดยังอยู่จั่งซี้เนี่ย หมอลำเนี่ยโอ้โห มีสิทธิ์ยุบอะหลายวง
แม่น
น่าซุมเฮาไลฟ์สดไลฟ์สิบ่อยู่ดอกพี่น้อง ไอ้ผมบอกเรื่องโควิดเด้อบอกเรื่องโควิด
ครับผม
ถ้าบ่มีโควิดนี่ มีมันสิได้ยี่สิบห้าบ่
แม่น
ยี่สิบห้ามีงานเด้อนี่ มีงานเด้อ
แม่น
อ๋อเดี๋ยวนี้มีงานยาวเด้อพี่หนึ่งเดี๋ยวนี้
หนาว
ยาวเลยได้ได้ใบมีงานเลยยาวเลย
งานงานหลาย
ปกติเมื่อคืนเนี่ยเล่นอยู่ระยอง
ครับมีงานยาวเลยของผมได้ใบ
เมื่อคืนเล่นอยู่ระยองที่โมมหลับเดี๋ยวยี่สิบสี่อ่ะ
โอ้
ด้วย
แม่นค่ะ โอ้ยเสียดายพี่น้องเสียดายการเสียดาย
สนามบอล
โควิดเป็นเหตุพี่น้องเอ้ย
งาน
ไปเรื่องอะไรเรา
ครับ
ผมไปได้ไหมได้ย้อนหยังพี่น้องเพราะรถส่วนตัว
แม่น
บอกบอกรถส่วนตัวได้ เพราะว่าผมไปก็ บ่ได้ไปห่วงผู้ใดคือเนี่ยจังซี่ล่ะกินข้าวแล้ว
ครับ
เดินทางเลย
ก็จะที่พี่น้องก็กินอยู่ในทีมงานนำกันครับผม
จอด จอดบ้านเที่ยเดียว
ใช่ แม่นครับ
<laughs>
จอดเต็มที่กับเขาน้ำของน้ำเติมน้ำมันแค่นั้น
ที่คือจังเบิ่งที่ที่บ่ได้ใส่แมสก็คือว่าบ่ได้ไปไสนะพี่น้องอยู่ตามนำกันครับผมบ่ได้ไปคนอื่นนะครับเห็นว่าคือเป็นจังคือบ่ใส่แมสที่นาบ่ได้ไปไสครับก็กินนำกันตลอดครับผมบ่ได้ออกข้างนอก
เมื่อไปไหนอยู่ในบ้าน ในรั้วบ้าน อืม คันอยู่เทิงรถก็สิเห็นผมใส่แมสแม่นบ่พี่น้องคันอยู่เทิงรถมันใส่แมสเพราะว่าเฮาเฮาก็เซฟเจ้าของ
ตอนออกเขาก็ใส่แมสอยู่ แม่นใส่แมสตลอด ครับ ป้องกันอยู่นะ
เพราะว่าแมสบนรถหลายอยู่แล้วพี่น้องทั้งแมสทั้งเจลผมพกตลอด
ออกข้างนอก เต็มพี่น้องในแมส <laughs> รถพี่หนึ่งเต็มเลยแมสเพิ่นนะ
เขาก็ป้องกันดีที่สุดอะพี่น้อง ป้องกันดีที่สุดเพราะว่า
ครับ
ถ้ามันพลาดมาแล้วมัน
จังไดมัน
อืมมันยาก
เป็นกัดตัวที่อื่นนะครับมันอยู่กับลูกกับเมียเด้ครับ
แม่มันยากอีหลีพี่น้อง
อันตราย
จักกะโลกโคตรพ่อโคตรแม่มันหยังอีดอกบ่ซื่อซะอีหลี
แม่นอยู่พี่หนิง
เป็นตาศูนย์เป็นตาซัง
เป็นตาสูนครับพี่น้องไปไสมาไสก็บ่ได้ระวังย่านครับ
สิเบิดแน่ก็บ่เบิด สิเบิดไปแล้วก็บ่เบิด
ว่ารอบสองสิดีขึ้นเด้อยังบ่ทันดีอยู่ยังมีมารอบสามต่อตัวอยู่
แล้วแล้วมันเป็นหยังคอยต้องมาเป็นช่วงเทศกาลตลอด
แม่นอยู่
สังเกตบ่
สังเกตว่าเป็นสกัดตลอดเลยครับพี่น้อง
ปีกายเป็นมีนาเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
เริ่มขึ้นมีนา
ครับ
ช่วงหาเงินของหมอลำพี่น้องอีหลี มันเบิดฤดูกาลมันก็งานก็ห่างมันอย่างโอ๊ย แต่กลับมารอบสองมาไหน ปีใหม่
ช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาล
อ๋อน้องแม่นอิ่มแล้วบ่น้องแม่น
อืม
แม่นโลด
ไปแล้ว ไปเรื่อย
มารอบสามสงกรานต์อีกล่ะ
แม่น
เบิ้งไปเนี่ยรอบนี้หายมาอีกว่า เทศกาล ไปรอบไม่ได้หรอก ผมบอกยังกะห้าห้าอยู่
น้องแม่นอิ่มแล้วพี่น้อง
น้องแมนธีรยุทธพี่น้อง
ดูของกัน
อยากกับน้องแม่น
เฮ้ย
ขายของเก่าพี่น้อง ธุรกิจโควิดขายของเสริม
ถ้าแม่น เอาบอกของเคยไปก่อน
ข้อไหน
ว่าไปรถ
ไปจะว่ากลับมา
จะไปโดนบ่เนี่ย
บ่ท่านมีแวะเอาหกบุญนั่นเหมือนกัน
เออเร็วๆสินะสิถ่าย
ตายแล้วจะบ้านมึงเดี๋ยวไปดอก อ้าวไม่อยากครับวันอาทิตย์อยู่นะมึง
มันจะคำ
เสียให้
ที่เข้ามาสั่น
เอ้ยมองเวลามายังไป
ผู้จัดการคอยให้พี่น้องเอ้ย
อย่าลืมเด้อบัดกลับมา บัดกลับมามาเซอร์ไพรส์ของเฮา
อืมขายดิบขายดีพี่น้องเอ้ยจะได้ไปเล่นไปซื้อของไหมซื้อน้ำหวานบ่ อ้าวคนอะไรพูดด้วยไม่พูดด้วยเนี่ย
เหมือนยิน
บ่ได้ยิน
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เขายิงเขายิง
เด็กน้อยยี่สิบสองยี่สิบสามปีหูไปแล้วน้องแมน
เขายิง
น้องแมนกับพ่อลุงนี่อยู่ร่วมกันนี่ซ้ำคนผิดกันเว้ากันนะโอ้ยเว้ย
ผู้ผู้หนึ่งทั่วมูบโอ้บ่แม่นผู้หนึ่งวันทุพ่อผู้หนึ่งดีแท็ก ใส่กัน บ่มีคืน
สัญญาณไม่ดีพี่น้อง
ครับผม
สัญญาณบ่ดี
โอ้ยหอมพอนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเสื้อผ้าให้เสื้อผ้าคือเอฟซีเบิ้ง
หอมบ่ซั่น หอมเอาผู้เดียวเด้อซั่นแม่ต้อยสิหนีล่ะเด้อ
อืม
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวถามเบิ้งอีกคลิปนึงพี่น้องมีเสื้อผ้าต่อพี่น้อง ใส่กับเม็ดต่อยปฏิเห็นอย่างกัน เดี๋ยวพี่น้องต้องเสียเลยพี่น้องมากินข้าวยังไปน้ำกันตลอดครับผม
แม่นผมมาผมมาหอดแล้วก็ ต้องเตรียมไว้ล่ะบ่ปลากับไก่บ่ไก่กับหมูเห็ดเป็ดไก่ หาทุกคนกินตลอดแม่นบ่กินอยู่นี่ก็กินอยู่บ้านทางหน่อยมองกันล่ะพี่น้องเคยเห็นคลิปมั้ยล่ะ รอบางคลิปอันของผมที่ถ่ายกับเก่งหน่อย ชาแนลพี่น้อง
ครับ
ฝากติดตามเพื่อนแน่เก่งหน่อยชาแนล
ส่งน้องมา
โอ้ขึ้นหลายได้พี่น้องต้อยขึ้นหกสิบ
รู้สึกกลัวแล้ว
แม่น
สองน้องไส้ของผมนี่แหละครับเก่งหน่อยข้างแนว
ขนาดขนาดขนาดไอ้นิ้งว่อนได้ขึ้นเด้นี่ไอ้นิ้
ฝากน้ำเลยนะครับเด้อ
อืม
งว่อนได้ลงเด้นี่
ฉันลงเลยพูดลงก่อน
ลง ลงแซ่น
เนี่ยอ้ายไส้เพิ่นฝากซ่องให้ทุกๆคนพี่น้องเพิ่นฝากให้ผมผมผ่านแล้วการน้องไส้มาว่าเออฝากให้น้องน้ำแน่แล้วใจดีพี่น้องฝากให้ทุกคนนะพี่น้องอ้ายไส้และพักดันทุกคนอยากให้มีรายได้เหมือนกันนะครับอย่างนี้ที่นครดี
ฝากกันไปเนาะ
มันก็บ่ได้หนักหนาอย่างเดียวเขาก็ช่วยกันไป
ครับผม ก็ซอยอ้ายซอยอ้ายไส้ซอยน้องซอยนุ่งซอยทุกอย่างครับพี่น้องซอยพักดัน ข้าวเดียวเป็นเพิ่นฝากให้ปุ๊บขึ้นปุ๊บผ่านปั๊บ
เนี่ย ของช่างหน่อยเนี่ยตะกี้บอกไปต่อยว่าไปต่อยเคยสร้างผมอยู่เลยช่องช่างหน่อยเนี่ย
ครับ
อันตะกี้ผม มานั่งรถเข็นลองเนาะ
เนี่ย
มามาเสื้อผ้าเนี่ย
ครับ
หาท่ายอัน ช่องอันสร้างหน่อยให้เด้อหลานฉันคนไหนเด้อเนี่ยว่าคนอ้วนๆนะท่านผมกะ ถามว่าผมเห็นบ่เห็นแต่เขาบ่ได้คุกกี้กันขนาดนี้
งาน
อ่าผมเลยว่าทายที่ละทายที่ละแต่เราเก่งใจผมเราบ่กล้านะช่วงนั้นคือผมผมยางบ่ทันได้พี่น้อง
กาทายน้ำเพลินครับผม
อย่างเพราะยังไปรถเข็นไปใส่มาใส่ก็ยังลำบากอยู่แม่น
เนี่ยรถเข็นตลอดครับผม
คือรถสิก็ต้องโอ้ยากยากพอลุงยากไปต่อยได้ตะกี้
ครับผม
ยากมาอยู่เดี๋ยวนี้สี่เดือนแล้วพี่น้อง
ครับ
<laughs> ยากมาทำกันนะ
ครับแต่ว่าอยู่ภาวนาอีกเพิ่นนี่มันจอดกันแล้วเพราะว่าบ่ให้เพิ่นพานะครับพี่น้องขอให้เศร้า
สาธุบ่ได้พายให้ตาดี
เพิ่นว่ามันจอดกันแล้วก็แค่แน่อยู่ซั่นก็โอ้ยอย่าให้เพิ่นเศร้าบ่ต่อยพาต้องเก็บอีกทีนึงนะครับผมภาวนาช่วยกันพี่น้องไอ้ชายเพิ่น นี่ก็
คือ
มื้อนี้ก็เพิ่นก็เหมาน้ำแข็งใสน้องแม่นมื้อนี้ หนึ่งพัน
นะครับ
ถ้วยโอ้ยหนึ่งร้อยถ้วยนะครับเนาะ
มันช่วยช่วย
แจกเลยพี่น้องเกลี้ยงตับพี่น้องว่าหั่นน่ะข้าวเดียว
แบ่งไว้แบ่งไว้ทีมงานช่วยช่วย
ครับอย่างนี้ครับสิบเก้าข้าวสวยเนาะทีมงานเบิดเลยพี่น้องขายดีครับ
อืม
เต็มหน้าร้านข้าวเดียวปุ๊บเลยครับน้องแม่นจะได้ไปซื้อของมาใหม่ครับไปแล้วเมื่อกี้นี่ ไปซื้อของลงมาขายต่อส่วงบ่ายท่าน
เดี๋ยว
นะครับ
ก็มาหลอบหลายมีที่น่าฝาก
ครับผม
ตั้งหน่อยไม่ต่อยที่เราครับรอบเมื่อกี้ผมไม่ได้มีที่น่าฝาก มาด่วนไหม
ครับ
แม่นอยู่มันก็ด่วนคือว่านั่น
ว่าที่ว่าง ก็เปล่า
นอกจากฝ่าๆใช่ไหมเนาะ
อืม
แบบเรียวๆยาวๆพี่น้องเนาะ
คลิปมาได้ป่ะเนี่ย นะคลิปนี้เร็วๆยาวๆครับบ้งกันเขาคุยพูดคุยกันให้หาพี่น้อง
ครับผม นี่ฮะผมครับผมใช่ครับผม
เอ้า ถ้าคลิปนี้ขอบคุณพี่น้อง เดินเขาก่อน
แค้นเขาได้อนะ
ทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่ให้การติดตามช่างน้อยพาเพลิน
ค่ะขอบคุณหลาย
ครับผม
แม่ต้อย
ๆค่ะ
แสงทองฟินแลนด์
แสงทองฟินแลนด์ครับผม
ค่ะ
นะครับผมเบาหนิงธินกรนะครับผมธินกรชาแนลหรือน้องแมนธีรยุทธพร้อมด้วยทีมงานเบอร์สุภูสุคน
ครับผม แมน
แล้วก็ที่ ขาดไปเลยยังบ่ทันผ่านคือน้องอีกคนหนึ่ง
เก่งหน่อยชาแนลครับผมช่องน้องไม้
เก่งหน่อยชาแนลฝากน้ำเด้อพี่น้องนะครับ
ครับ
เพิ่นกา บ่ค่อยมีเวลามาหาเฮาเพิ่นกับงานการเพิ่นก็มีแต่ว่า
แมนงานครับผม
เดี๋ยวจะพยายามให้เพิ่นถ่ายคลิปลงหยังครับพี่น้องเด้อฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจเบอร์สุภูทุกคนครับผมขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณา
ครับ
ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้เอาไว้ที่นี่สวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับผม